ประวัติ พลอย ไลลา ไลลา บุญยศักดิ์ มีชื่อเล่นว่า พลอย เดิมมีชื่อจริงว่า เฌอมาลย์ แต่มีการมาเปลี่ยนเป็น ไลลา ในภายหลัง ตามคำแนะนำของหมอดูที่มารดาไปดูมาให้ หมอดูทักว่า ชอกะเชอ ในชื่อเป็นกาลกินี จึงเปลี่ยนในบัตรประชาชนเป็น ไลลา แต่ชื่อในวงการบันเทิงยังใช้เป็นชื่อเฌอมาลย์อยู่ สำหรับตัวพลอยเอง กลับชอบและคุ้นเคยกับชื่อเฌอมาลย์มากกว่า พลอย เกิดวันที่ 15 กันยายน 2525 พลอยเป็นน้องสาวแท้ๆของ ดารัน บุญยศักดิ์ หรือชื่อเดิมคือ สินิธา บุญยศักดิ์ มารดาชื่อ ธันดา นินพิรม หรือชื่อเดิมคือ จิราพร ส่วนบิดาเป็นทหารชื่อ พลเรือตรี สิริศักดิ์ บุญยศักดิ์ พลอยไลลาเคยนับถือศาสนาพุทธ แต่ในปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นคริสต์แล้ว พลอยจบการศึกษาระดับประถมศึกษาโรงเรียนเซนต์โยเซฟระยอง จังหวัดระยอง ต่อมาได้ศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนโยนออฟอาร์ค กรุงเทพมหานคร และเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนบดินทร์เดชา ได้เข้ารับการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ พลอยไลลา หรือพลอยเฌอมาลย์ มีใบหน้าที่โดดเด่นมาตั้งแต่เด็ก จึงได้รับการทาบทามให้เข้าวงการบันเทิง ตั้งแต่มีอายุได้เพียง 11 ปี โดยเริ่มจากการรับบทเล็กๆในละครโทรทัศน์ และตอกย้ำกระแสความดังของเธอ ด้วยการถ่ายชุดว่ายน้ำในวัยเพียง 15 ปีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นดาราวัยรุ่นที่มีอายุน้อยที่สุดที่ใจกล้าตัดสินใจ ใส่ทูพีซถ่ายแบบในช่วงเวลานั้น จากนั้น พลอยก็มีผลงานเรื่อยมาโดยตลอด ตั้งแต่ละครเรื่อง พี่ชายที่แสนดี คนสุดท้ายน้องชาย เงาราหู ฟากฟ้าทะเลฝัน ก่อนที่จะได้ก้าวขึ้นเป็นนางเอกเรื่องแรกคือ นางสาวพระดก ทางช่อง 7 คู่กับน็อต นุติ เขมโยธิน ตามมาด้วยเรื่อง วังวารี น้ำพุ ร้อยเล่ห์เสน่ห์ร้าย ใยเสน่หา ลูกทาส จนกระทั่งมารับบทนำและแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในเรื่องหน้าต่างบานแรกทางช่องไอทีวี จากนั้นพลอยก็มีผลงานและพัฒนาฝีมือทางการแสดงได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เช่น ในฝัน อมฤตาลัย รักเล่ เสน่ห์หลวง เมื่อดอกรักบาน นิมิตมาร โบตันกลีบสุดท้าย น้ำตาลไม้ ผู้ใหญ่ลีกับนางมา กุหลาบไร้หนาม ระบำดวงดาว พิมมาลา ขุนศึก รักคุณเท่าฟ้า บ่วงบาป มาดามดัน และละครสุดฮอตและโด่งดังอย่างมากเรื่อง สามีตีตรา ซึ่งเธอรับบทเป็นจรัสหรือกั้ง ส่วนผลงานภาพยนตร์นั้น พลอยไลลา หรือพลอยเฌอมาลย์ เริ่มงานภาพยนตร์เรื่องแรกในปี 2539 หรือหลังการเล่นละคร1 ปี คือเรื่อง Goodbye Summer ต่อมาในปี 2543 ได้แสดงเรื่อง สตางค์ ในปี 2546 พลอยมีผลงานภาพยนตร์ถึง 4 เรื่อง คือ แมนเกินร้อยแอมเกินพิกัด เรื่องรักน้อยนิด มหาศาล บุปผาราตรี สวนสนุกผี ปี 2548 บุปผาราตรี 2 ปี 2550 กับผลงานเรื่อง รักแห่งสยาม ซึ่งในเรื่องนี้เธอได้รับรางวัลสมทบหญิงยอดเยี่ยม สุพรรณหงส์ทองคำ และยังมีเรื่องสีแพร่ง บุปผาราตรี 3 ปัจจุบัน พลอยไลลา หรือพลอยเฌอมาลย์ ได้พัฒนาฝีมือจนก้าวขึ้นเป็นนักแสดงชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ที่มีบทบาทอันเป็นที่น่าประทับใจ และน่าจดจำของผู้ชม และแฟนละคร